และที่โบบอกเลยว่าสีเป็นสีพิเศษทั้ง 2 คัน สีแดงเนี่ยนะเป็นสีของ EP Plus ที่มีเฉพาะ EP Plus เท่านั้น แล้วก็เป็นสีที่ต้องบอกว่า EP Plus เขาเคลมไว้เลยว่าเป็นสีพิเศษมีไม่กี่ร้อยคันเพราะวันนี้หลายคนหาป้ายแดงไม่มีให้ซื้อโดยเฉพาะตัวพัทที่สำคัญวันนี้เนี่ยโบมีโปรโมชั่นท้ายคลิปมาเผื่อด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับโบอีกแล้วค่ะ ทุกครั้งที่เรามาเจอกันนะคะโบมักจะมีรถยนต์ใช้แล้วคุณภาพดีจะมาแนะนำค่ะ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าวันนี้ค่ะ รถคันที่โบจะนำมารีวิวนะ จะบอกว่าเป็นรถยนต์ใช้แล้วคุณภาพดีก็ไม่ได้ เพราะเขาเป็นรถยนต์ที่ไม่ได้ใช้เลยค่ะ วันนี้นะคะทุกคนลองคิดดูซิว่าวันนี้เราจ่ายค่าน้ำมันต่อเดือนเดือนละเท่าไหร่ อย่างเช่นส่วนตัวโบเองนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าจ่ายค่าน้ำมันต่อเดือนเนี่ยมีต่ำๆเลยแน่นอนเนี่ยคือ 3-4,000 ขึ้นไป ไม่รวมบางเดือนที่เราต้องใช้รถเดินทางไปต่างจังหวัด ไม่รวมบางเดือนที่เราต้อง ใช้รถเดินทางนอกเส้นทาง แต่ขั้นต่ำเนี่ยเฉลี่ยไว้เลยน้ำมันเนี่ย4,000 ถึง 5,000 ต่อเดือนค่ะ และยังไม่รวมในเรื่องของค่า maintenance นะคะ ยิ่งเราใช้รถเยอะมากเท่าไหร่ ยิ่งเราจ่ายค่าน้ำมันต่อเดือนเยอะมากเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าระยะเวลาในการ maintenance ของเรานั้น ก็จะตามมามากขึ้นเท่านั้นค่ะ และแน่นอนค่ะวันนี้ค่ะใครที่อยากจะได้รถพลังงานทางเลือกค่ะนะคะซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่านะคะยังได้รับความนิยมในบ้านเราค่อนข้างแพร่หลายเลยค่ะ และที่สำคัญวันนี้ป้ายแดงไม่มีขายแล้ว ป้ายแดงไม่มีให้จองไม่มีให้ซื้อแล้ว ถ้าจะมีก็จะเป็นรุ่นใหม่ที่ราคา 900,000 กว่าบาทแล้ว วันนี้ค่ะโบมาพร้อมกับรถที่ต้องบอกเลยว่าประหยัดพลังงานมากๆเพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าล้วน 100%และที่สำคัญนะคะเจ้าคันนี้นะ วันนี้โบมากับสีพิเศษที่เป็นสี rare item ทั้ง 2 คันเลยจะเป็นคันไหนกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยรถที่โบนำมารีวิวนะคะแล้วก็นำมาให้ทุกคนนะคะได้เลือกซื้อกันนะ ต้องบอกว่าเป็น rare item มากจริงๆสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้า 100%ค่ะ เป็นรถ EV 100%นะคะ เป็นเจ้าตัว MG EP Plus ทั้ง 2 คัน ทั้ง 2 คันนี้เป็นตัวพัทเหมือนกันหมด และที่โบบอกเลยว่าสีเป็นสีพิเศษทั้ง 2 คัน สีแดงเนี่ยนะคะเป็นสีของ EP Plus ที่มีเฉพาะ EP Plus เท่านั้น แล้วก็เป็นสีที่ต้องบอกว่า EP Plus เขาเคลมไว้เลยว่าเป็นสีพิเศษมีไม่กี่ร้อยคัน หรือว่า 100 คันในไทย อันนี้ไม่มั่นใจ อันนี้โชคดีมากหลุดจองมา 1 คันค่ะ และนี่ก็เป็น EP Plus เหมือนกันนะคะ ทั้ง 2 คันนี้warranty ศูนย์นะคะ เดินนะคะในช่วงต้นเดือนพฤษภาทั้ง 2 คันค่ะ และตัวนี้นะคะเป็นเจ้าตัว MG EP Plus เช่นเดียวกัน แต่ตัวนี้เป็นสีเทาแล้วแต่ชอบอันนี้คือคันไหนได้หมด แต่บอกก่อนว่า 2 คันนี้นะคะสองสีนี้เป็นสีที่หายากมากใน EP Plus ค่ะ และความพิเศษของเจ้า EP Plus คืออะไรก็คือในเรื่องของตัวรูปร่างรูปทรงของเขานั่นแหละนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นสไตล์รถที่เป็นสไตล์แวนหรือสไตล์วากอน ซึ่งในบ้านเราเนี่ยต้องบอกว่ารถที่เป็นสไตล์แวนหรือวากอนเนี่ยหายากมากนะถ้าเป็นรถไฟฟ้า 100%นะคะแล้วก็ ความพิเศษของเจ้า EP Plus เนี่ยมันมีเยอะมากเดี๋ยวเรามาดูทีละจุดกันเลยค่ะ ก็เริ่มแรกก็มาจากรูปลักษณ์หน้าตารูปทรงของเขาที่ไม่เหมือนใครไม่ใช่ SUV นะคะเป็นสไตล์แวนและวากอนค่ะฐานล้อนะคะแล้วก็ขนาดฐานเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างให้มายาวนะแล้วก็ให้พื้นที่ใช้สอยมาเยอะถ้าเปรียบเทียบคันนี้เป็นบ้านนะเวลาแบงค์ให้ราคาประเมินคงจะให้ราคาประเมินสูงนะดูค่ะเพราะว่าพื้นที่ใช้สอยเขาเหลือๆจริงๆเลยนะคะนอกจากตัวรถที่มันออกกว้างแล้วทุกคน ด้านหลังทุกคนเชื่อไหมว่าโบขาย EP Plus ไปหลายคันมากเหมือนกันลูกค้าโบเยอะมากๆ มีทั้งอาชีพขับแก๊ปมีทั้งอาชีพข้าราชการพนักงานบริษัทนะคะแล้วก็มีทั้งซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่ใช้เดินทางต่างจังหวัดบ่อยก็เลือก EP Plus เพราะอะไร เชื่อไหมว่าโบเคยขายลูกค้าไปหนึ่งคนลูกค้ามาหาโบนะคะบอกว่าจะมาดูรถ ถามว่าทำไมต้องดูรถเอาถุงก๊อฟมาด้วยค่ะทุกคนค่ะเพราะเขาบอกว่าเขาไปดูรถไฟฟ้ารุ่นอื่นมาป้ายแดงไปทุกโชว์รูมไปตามหามาเอาถุงก๊อฟไปใส่ข้างหลัง ในแนวที่เป็นแนวขวางแบบนี้ไว้ไม่ได้เลยสักรุ่น มี EP Plus ตัวเดียวนะคะที่สามารถวางถุงก๊อฟในแนวขวางแบบนี้ได้นอกนั้นไม่ได้ต้องพับเบาะทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยโบถึงบอกว่า EP Plus เป็นความอเนกประสงค์หนึ่งที่เราจะหาไม่ได้เลยในรถไฟฟ้าในแต่ละรุ่นนะคะ มันเป็นลักษณะและเอกสิทธิ์เฉพาะจริงๆเนาะซึ่งก็แน่นอนค่ะคันนี้นะคะมี wall charge ให้นะคะมีตัวชาร์จฉุกเฉินให้เรียบร้อยแล้ว wall charge home charge ไปติดตั้งให้ฟรีที่บ้านนะคะเหมือนศูนย์เลยค่ะมีประกัน warranty ศูนย์นะคะคือเดินได้เลยและที่สำคัญทุกคนเดี๋ยวโบจะพาไปดูภายในกัน EP Plus เนี่ยนะคะคือมันค่อนข้างมีความอเนกประสงค์หลายคนดูภายในของเขาหลายคนจะมองว่าเอ๊ะเขาจะนั่งสบายเหรอ SUV จะไม่นั่งสบายกว่าเหรอว่าจะบอกทุกคนแบบนี้นะว่า EP Plus เนี่ยนั่งสบายกว่า SUV บางรุ่นในค่ายรถไฟฟ้าอีก ไม่รู้ทำไม แต่ถ้าทุกคนได้ลองเข้าไปนั่งอ่ะทุกคนจะรู้เลยว่ามันสบายมากกว่าจริงๆค่ะ แล้ววันนี้ค่ะโบเชื่อว่าหลายคนคงจะรู้จักกันอยู่แล้วเจ้าตัว EP Plus เพราะวันนี้หลายคนหาป้ายแดงไม่มีให้ซื้อโดยเฉพาะตัวพัทนะคะเพราะตอนนี้เขาเลิกผลิตแล้วเป็นตัว MGES ที่ราคา 900,000 กว่าบาทแล้วแต่ยังคงได้รถที่รูปร่างรูปทรงหน้าตาประมาณนี้ วันนี้ save เงินไปตั้งหลายบาทแล้วก็มีรถไปขับเลยนะคะ ทั้ง 2 คันเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 40-50 โลเหมือนกันทั้ง 2 คันอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านในก่อนนะคะ และที่สำคัญวันนี้ไปป้ายแดงเนี่ยออกรถขั้นต่ำคือ 5%เครดิตดีแค่ไหนคือ 5% 5% ก็ 40,000 ถึง 50,000 แล้วนะคะแต่ต้องเครดิตดีจ๋าด้วยนะ ที่สำคัญวันนี้เนี่ยโบมีโปรโมชั่นท้ายคลิปมาเผื่อด้วยนะคะ ก็หน้าตารูปลักษณ์นะคะ ก็จะสามารถที่จะ มี navi ได้นะคะ มี navi นำทางได้แอร์เย็นเจี๊ยบเลย ทุกคนโบจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่า EP เนี่ยหนึ่งคันเนี่ยสามารถวิ่งได้อยู่ที่ประมาณ 380 โล แต่จริงๆแล้ว มันก็อยู่ที่ระยะงานการใช้งานของเรานั่นแหละว่า เราวิ่งด้วยโหมด eco หรือเปล่า เราแบบโหยขับเร็วปี๊ดป๊าดหรือเปล่านะคะมันก็เหมือนรถน้ำมันนั่นแหละค่ะคุณขาถ้าเรามีการออกตัวผิดจังหวะออกตัวกระชากนะคะ พลังงานหรือเชื้อเพลิงเนี่ยมันก็จะถูกใช้มากขึ้นกว่าการขับขี่ปกติเดี๋ยวมาดูคันสีแดงกันต่อ ที่สำคัญนะลูกค้าบอกออกไปคือคันนี้มันใช้ได้ทั้งในเรื่องของการนำไปใช้เนี่ยแน่ๆเลยคุณประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะวันนี้เนี่ยเชื่อไหมทุกคนโบเคยขับไปหาลูกค้าที่ระยองด้วยรถไฟฟ้าแท้100%นะคะปกติไปกับระยอง 500 โลเนี่ยถ้าเป็นน้ำมันเนี่ยยิ่งโบใช้ดีเซลนะขนาดโบใช้น้ำมันดีเซลนะโบต้องจ่ายค่าน้ำมันเวลาไปกับระยองนะคะอยู่ที่ประมาณ1,000ถึง1,500 บาทพันขึ้นแน่นอน แต่วันนั้นโบไปหาลูกค้าด้วยรถไฟฟ้า 100%ค่ะโบจ่ายค่าชาร์จไฟไปกลับทั้งหมดในระยะทาง 500 โลไปที่ประมาณ 510 กว่าบาทเท่านั้น เพราะฉะนั้นโบบอกเลยว่านะคะมันประหยัดน้ำมันได้ถึงเศษ1ส่วน10ของจาก 1,500ทุกคนมา 500 คือประหยัดได้เศษ1ใน 3 เลยค่ะ เวลาที่เราใช้งานไปและที่สำคัญตัวนี้น้ำมันเครื่องไม่ต้องถ่ายนะถึงเวลาเช็คระยะแบตเตอรี่ก็แค่เข้าไปเช็คในศูนย์ตามรอบเช็คระยะทุกหมื่นโลที่สำคัญแบตเตอรี่ warranty มีให้นะคะ8ปีหรือ 180,000 โลโดยศูนย์บริการ MG นะคะ warranty ศูนย์ตัวรถก็มีให้ 4 ปีหรือว่า 120,000 โลค่ะ แล้ววันนี้ค่ะโบจะมาแจกโปรโมชั่นพิเศษสำหรับใครที่มาจากคลิปวิดีโอนี้เท่านั้น สองคันนี้โบบอกเลยว่าคลิปวิดีโอนี้หลุดออกไปอาจจะอยู่ไม่นาน เพราะฉะนั้นใครรีบใครอยากได้ใครอยากประหยัดก่อนใครหามานานแล้ว rare item สีพิเศษใช้เงินออกรถน้อยกว่าป้ายแดงต้องรีบโทรมาเลยค่ะ แล้ววันนี้แน่นอนค่ะสำหรับใครที่มาจากคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะและอยากเป็นเจ้าของเจ้าตัว MG EP Plus ทั้ง 2 คันเมื่อวันนี้คุณจะเลือกสีพิเศษที่เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ หรือใครจะเลือกสีพิเศษที่เป็นสีเทาแบบคันนู้นก็ได้ค่ะ ทั้ง 2 คันวันนี้ค่ะ ใช้เงินออกรถนะคะเริ่มต้นเพียงแค่ 19,999 บาท ย้ำว่าออกรถแค่ 19,999 บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญวันนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษ 7 ปี 2.99 รับประกันว่าถูกกว่าป้ายแดง มีประกันให้warranty ศูนย์เดือนครบ wall charge ไปติดตั้งให้ที่บ้านบอกเลยว่าจ่ายแค่ 20,000 ประหยัดน้ำมันไปหลายบาทกันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ หรือใครที่ต้องบอกเลยว่าอยากจะได้รถไปทำมาหากินเพิ่มเติม บางคนลูกค้าโบซื้อไปเป็นพนักงานบริษัทนะ แต่เรื่อง EP Plus อีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่านอกจากเขาจะ save เงินค่าน้ำมันในกระเป๋าเขาแล้ว save ค่าถ่ายน้ำมันเครื่องในกระเป๋าเขาแล้ว เขายังได้ในเรื่องของเงินเพิ่มอีกด้วยนะคะ เพราะว่าเจ้าตัว EP Plus เนี่ยสามารถนำไปขับ Grab ที่เป็น Grab EV ได้ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Grab ที่เป็น Grab Premium ก็ได้ด้วยนะ บอกเลยว่า 2 คันนี้คุ้มมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะ อย่างที่โบย้ำกันอีกหนึ่งรอบเลยค่ะ ออกรถเป็นแค่ 19,999 บาทนะคะดอกเบี้ย 7 ปี 2.99 โปรโมชั่นนี้ดอกเบี้ยนี้อยู่เพียงแค่ภายใน 31 พฤษภาคม 2566 นี้เท่านั้นนะ และสำหรับใครที่บอกอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถนะคะ เรามีบริการนะคะเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงหน้าบ้านคุณนะคะ แล้วก็มีบริการในส่วนของการที่จะส่งมอบรถนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรใดๆก็ตามแต่มีบริการวิดีโอคอลนะคะ สามารถที่จะซื้อได้ทั่วประเทศไทยเลยจริงๆค่ะ เอาละค่ะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้โบบอกเลยว่านะคะอย่าช้านะคะ ไม่งั้นคุณพลาดอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะโบและเจ้า EP ทั้งสองคัน ต้องขอตัวลาไปก่อนใครสนใจเนี่ยทิ้ง contact นะคะไว้ใต้คลิปหรือโทรมาตามที่อยู่ติดต่อด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วบอกว่ามาจากคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นรับประกันเลยว่าโปรโมชั่นนี้ป้ายแดงไม่มีขายแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ